No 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 ไอ้ปันนี่
पानी।
ปาดนะปาด
हाँ, this coming.
เอ็กซ์เอาเอ็กซ์เอาด้วยใช่
दे दे तो दीपू, हम आवे पानी ले ले तीन गो आओ।
เอา
ये
दे दे बे।
काय को देखा।
เอ้ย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 
กินกิน
กินน้ำเอาให้ตัวน้อย baby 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 ฮะ baby baby เออมันหิวน้ำมันหิวน้ำเออเอา
โอ
โอเคโอเค
ले आ आ आ।
เอาได้ทานให้ลิงให้ขนมให้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนู
น้ำน้อยตัวน้อยก็มีนั่นตัวน้อยก็มีเอานี่ทำบุญทำทาน
ทำครบเลยเดี๋ยวหนูยืมกันเดี๋ยวหนูให้
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยากทำบุญดูดิเมื่อกี้ต้องไปเอาเงินขึ้นมาเลย
เออนี่ดูดินั่นน่ะตัวเล็กมันหิวนั่น
น่าดูนะ
นั่นน่ะนะ
ตัวเล็กก็ใต้ท้องอะดูดิ
เออตัวเล็ก มันหิวน้ำเหรอหิวน้ำเอากิน กินเนี่ยมาตายีเราแบกบัก บักเอ้ย baby baby เออ baby baby
ले।
อันนั้นอ๋อนั่นมันก็กินมันก็คนนั่นแหละ
เนี่ยแสดงว่ามันไม่มีน้ำกินพระอาจารย์
เออไม่มีน้ำมีน้ำอาตมาจะมาเลี้ยงมันประจำอ่ะ
พระอาจารย์แน่นอน
เลี้ยงน้ำ บุญดันตาล
เอาทิ้งกันอย่างเงี้ยเอาไม่มีขยะทิ้งก็ทิ้งกันอย่างเงี้ย
เป็นไรเป็นไร
ทิ้งกันอย่างเงี้ยแกเอ้ย
เออมันก็เป็นไรละธรรมชาตินี่ตัวน้อยตัวน้อย เอ้ยตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อย
5 बजे वैसे नहीं बिगने तो लड़ते।
เออได้อยู่ได้กินเอา